แซงขวาบนสะพานนะ
แล้วกฎหมายข้อไหนห้ามรถแซง
โอ้มันบนสะพานครับท่าน
บนสะพานเส้นเขาป่าพี่มันไม่ใช่เขาเส้นทึบนะ
โอ้มันที่เขาขันมันที่เขาขันนะท่าน
นะ ไม่ได้ครับขันพี่มันนะ
ที่เขาขัน โอ้ไม่เป็นไรครับว่า
นะพี่นะ
เดี๋ยวคุยกัน
มันครับขันไงพี่ ฮะไม่พี่ นะ
ว่าพี่
ไม่พี่ไปดูเหตุการณ์ที่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
โอเคครับ มันไม่ไรผมเราคุยกันได้ว่าอะไรคุยกันได้
ไม่ผมถามพี่ก่อนมานี่ก่อน ฮะเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมพี่ถึงออกมาปฏิบัติการคนเดียวไม่
ไม่ พี่
พี่ถามผมก่อนดิ
ดูรถพี่ก่อนดูรถพี่ก่อน
โอเค
ถ้ารถพี่ไม่เป็นไรผมไม่เรียกหรอกดูรถพี่ถ่ายพี่ถ่ายรถพี่ก่อน
โอเค พูดดิ ผมถ่ายถ่ายแล้ว
ไม่เป็นไรเลยผมไม่ได้หาเรื่องพี่นะ
ไม่มันยังไงพี่ก็พูดอธิบายชัดๆพี่
ผมไม่ได้หาเรื่อง
มันยังไง
พี่ดูรถพี่
มันยังไงพูดมาสิ
พี่อย่าหาเรื่องดีกว่าถ้าทำเยอะ
มันยังไงมานี่
คุยได้
ไม่ มัน
ผมไม่ได้หาเรื่องพี่นะพี่
ไม่พี่ก็ปลดสรุปมาที่ว่ามันเป็นยังไงมันผิดยังไงพี่ก็พูดไปดิ
ผมเห็นรถพี่เนี่ยรถนี่มันกว้างใช่ไหมพี่นะมันกว้างแล้วมันต่อเติมมายาวใช่ไหม
แล้วเดี๋ยว
โอ้ย
แล้วเขาให้ยื่นยาวเท่าไหร่ผมถามพี่หน่อย
ไม่ได้ยืนยาวพี่ต่อเติมผมไม่ได้เรียกต่อเติม
พี่พูดไปได้ยังไงของคนเรามันทุกข์เหมือนกันไหมการบรรทุกนะ
พี่อย่าหาเรื่องพี่คุยดีดิผมเจอพี่มาบ่อยผมพูดงานเถอะ
ไม่ ผมรู้ว่าสาย9สาย7แต่ผมวิ่งบ่อยพี่ผมเจอบ่อย
เจอมาบ่อยเจอพี่มาบ่อยหลายครั้งแล้วไปแล้วพี่ผมอยู่พี่อยู่นั้นพี่ก็รู้อยู่ผม
ก็แค่พี่ออกปฏิบัติงานเขาเจอก็ถือว่าผิดกฎระเบียบแล้วพี่
ไม่ใช่ผมจะไปที่ผม
เอาแล้วเรียกทำไมล่ะพี่
บอกไปแล้ว พี่เนี่ยรถพี่ยื่นยาวต่อเติมอีกแล้วแล้วพี่เนี่ยแซงไอ้บนสะพานผมเรียก
บนสะพานเขาห้ามมาที่เส้นป่าอยู่นะพี่เขาดูความเป็นจริงสิ
พี่มันที่สะพานพี่
พี่จะเอาแต่ดูพี่เป็นหลักที่พี่นะ
อ๋อ ใช่ผมดูพี่ก็ได้พี่จะให้ผมเขียนด้วยสั่งใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะ เส้นมันก็ป่าเอาพี่จะเขียนเขียนที่
เอาไปขี่มาพี่
น่ะเส้นก็เส้นป่าเห็นไหมแซงกันน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไปขี่มาแล้วผมเรียก
กฎหมายข้อไหนก็ห้ามแซงเขาห้ามแซงผมถามพี่เหรอ
มันห้ามแซงแบบนี้พี่บอก
ไม่กฎหมายข้อไหนห้ามแซง
แซงในที่ครับขันพี่มัน
ครับขันยังไงพี่ไปดูความเป็นจริงไหมน่ะ
ยังไง
นั่นน่ะไปดูความ
พี่จะหาเรื่องผมพี่มาพี่
ไม่มันเส้นป่านะ
ครับพี่ พี่ผมขอโทษพี่เลยนะพี่ก็ค่อยไปนะ
พี่ก็เอาความเป็นจริงพี่จะเอาแต่ดูที่มั่วๆพี่
โอเค รู้รวยกันไปว่าไงก็คุยกันไปแต่รถพี่ก็ผิดอยู่แล้วเนี่ยผิดไหม
18 พี่ครับ ผมน่ะปฏิเสธมาหลายข้อแล้วพี่
พี่ผิดไหมฐาน เรื่องต่อเติมนี่นะพี่
นั่นน่ะเอาความเป็นจริงไหมเอามาเอาพี่ไปดูผมมา
ครับพี่ครับเรามาคุยกัน
แล้วพี่กล้าเอาต้องเอาเองรับ
มา
จะรับประกันไหม
พี่อย่าคุยเยอะเนี่ยพ่อยี่พี่ก็ผิดอยู่แล้วแต่ผม
ไปเดี๋ยวไปรอเลยเดี๋ยวผมไปหาที่รถไปรอเลย
มาอยู่เนี่ยนะพี่มาคุยกัน
เฮ้ย หยิบเอกสารดิ
มาคุยกันพี่มาคุยกัน
มาเอาหยิบสารเลยเอาความเป็นจริงนะ
เอาอย่า
มา หยิบเอกสารไปนะพี่ ผมไม่อยากแกนั่นนะพี่มา ผมไม่อยากแกนั่นพี่หรอกจริง เอาความเป็นจริงเลยพี่
เอางี้เอางี้
นะ
พี่
พี่อย่าโม้กับผมนี่นะ ผมเนี่ยไม่อยากกันนั่นเลยพี่เอาความเป็นจริงกับพี่นะ
ครับพี่ครับพี่ครับ
เนี่ยเขาก็ระบุไว้ชัดไหมน่ะ
อ๋อพี่ขอขนส่งใช่ไหม
พี่ก็อ่านให้ดีที่พี่จะพูดเอาที่มั่วๆสิ
ครับพี่ครับพี่
นะ
มีความมั่นคงแข็งแรงต่อไป
พี่อย่าเอาพี่ไปมั่วๆที่พี่นะเพราะว่ามันพาประชาชนเขาเดือดร้อนพี่
อ๋อพี่สุชาติใช่ไหมพี่สุชาติเหรอพี่
สุชาติอะไรพี่ผมขอเลยว่าจากขนส่งนะพี่
ครับพี่ครับพี่
พี่ก็จะมั่วสิ
แล้วพี่เอาพี่เอารูปรวยกันไปก็ได้
เนาะ เอาลูกหน่อยพี่ก็อย่ามั่วเขาดิเพราะว่าคนเขาไม่รู้เห็นใจเขาบ้างเนาะ
ครับ ครับครับครับพี่ครับ ผมเจอพี่บ่อยๆพี่เจอหน้าผมก็พี่ก็คุยกับผมได้
สาย9 กับสาย7ผมประจำพี่
ใช่ก็คุยหน้ากันผมกับพี่เจอบ่อยพี่มาคุยอย่างนี้พี่ว่าคุยกับผมดีๆก็ได้เนี่ย
ไม่มัน บางทีมัน ไม่ไหวเพราะว่าน่าเห็นใจประชาชนบางคนคิดว่าพวกพี่เรียกน่ะ
ผมเข้าใจอยู่แล้วผมเข้าใจผมเข้าใจพี่
แล้วตามมาตรา11ไหลทางก็ห้ามจอดด้วย
เข้าใจพี่ผมเข้าใจครับพี่ครับ
โอ้พี่ไม่มัน
ครับพี่
ไม่น่าพอโอเคไม่ต้องจับพอ
เพราะว่าไปผมเห็นพี่มาหลายครั้งแล้ว
รู้ ไม่พี่ไม่น่าไปเรียกเขาหรอกเนี่ยมันอันตรายโอ้ทางด่วนอย่างเงี้ยพี่นะ เกิดรถรามันชนขึ้นมา
ไม่พี่ บนสะพาน
เกิดมันรถชนขึ้นมา
พี่ มันบนสะพานแล้วพี่รถกว้างรถยาวจอดเติมนี่
เอ้า พี่มันแซงได้ นี่ก็หลักฐานให้พี่ดูนะ
โอเคผมไม่ได้ผมที่เถียงกับพี่นะก็คุย
นั่น ผมก็มีหลักฐานชัดเจนนะเนี่ย
พี่ผมจะว่าอย่างนั้นดีเลยพี่นะ
มันต่อเติมไงพี่เนี่ยหลักฐานเขาชัดเนี่ยระบุมาจากขนส่งเนี่ย ผมบอกให้ทำเอาความเป็นจริงพี่ดูแล้วเนี่ยพี่ผมไม่ได้ว่าโต้แย้งอะไรพี่ไม่ได้ว่าเถียงอะไรพี่มั่วๆนะเนี่ย นะ
ร่วมกันนะ
ผมพยายามมีเอกสารหลักฐานพี่ทุกอย่างนะเนี่ยนะ
นี่ไปหาหลักเอามาจากขนส่งเลยไหมเนี่ย
เนี่ย ใช่ เนี่ยสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ผมก็มีหลักฐานพี่ดูเนี่ยนะพี่นะ
2.5 เมตรผมเข้าใจหมดหรอกครับ
เข้าใจแล้วพี่ว่าผมต่อเติมได้ไง
ต่อเติมมัน
อ้าวแล้วนี่ล่ะ
มันต่อเติม นี่ต่อเติมมันคงแข็งแรงเพราะว่า
เขาใช่ไงแล้วเป็นไง แล้วมัน
มันคงแข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงไหม ผมไม่ได้เชือกมัดไว้เนี่ยพี่ดูสิ เห็นปะ
ผมไม่เถียงพี่ดีกว่านะไม่เถียงว่า
มันต้อง เอาความเป็นจริงกับพี่นะ
ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง
ผมพยายาม
ถ้ามีหลักฐานอยากขนส่งมาอย่างนี้ก็โอเคก็ให้อยู่แล้ว
ผมพยายาม จะคุยกับพี่ทุกอย่าง
ครับพี่ครับ
แล้วมาตรา3มาตรา3 4 4 5มันก็แซงกันได้
มีแซงได้แซงแล้วเข้าอะไรเงี้ย
นั่นเส้นมันปะถ้า
แซงแล้วเข้าอย่างพี่ไป
เอาแล้ว เดี๋ยว แป๊บนึง
มาตาไอ้แซงในที่เขาขันนี่
เอาครับขันยังไงล่ะ
แซง ทับขันพี่ว่าเขาขันไหม
เอา
พี่ว่าทับขันไหมพี่
ไม่มันก็เส้นป่ารถเขาวิ่งมาเป็นแถว
ดูจากครับ เขาทับขันไหมพี่มันบนสะพานเขาเรียกบนสะพานเพราะทางทางรถแยกทางร่วมทางแยกอะไรเงี้ยพี่นะเขาเรียกที่ครับ
มันเพราะ ว่า ไม่ผมขอพูดหน่อยนะ เพราะว่าไม่ผมพูดฟังเพราะว่า
นะพี่ วันนี้เราแลกเปลี่ยน
ไม่โอเคเพราะว่า
ความรู้กันนะ
เดี๋ยวเพราะว่า
เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นอะไรนะศัตรูกันนะ
มอเตอร์เวย์สาย 7กับสาย 9เขาแบ่งช่องจราจรก็ชัดเจนใช่ไหม ถูกไหม ความเร็ว80 100 120ถูกไหม ผมไหมพี่
พี่ศึกษามาโอเคศึกษามา
ไอ้โธ่พี่เอ้ยเอาความเป็นจริง
พี่
นะ
ผมเจอบ่อย
แล้วพี่มาคนเดียวพี่ก็ถือว่า
ไม่ผมออกเวรแล้วผมจะกำลังจะเข้าไปสถานีไปประชุม
นะ โอเคมาเอาเอกครับ
ผมให้พี่เลยนะไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมให้
นะ ก็ทีหลังก็จะไปเรียกเขามั่วพี่เพราะว่าประชาชน
พี่ไอ้มั่วผมไปเรียกมั่วนะมันที่ขับขันพี่ไปดูดิเอาพี่ไปเถอะปะ
เอา แล้วพี่ก็ออกไปสั่งมาสิไหนๆมันมีคนรอไว้นั่นน่ะแล้วโยมถามหน่อยถ้าจะ
กว้างครับผมมองได้กว้าง
ผิดไหม ไม่ผมว่าพี่
กว้างกว้าง
ว่าผิดไหม
พี่เดียกว้างกว้างอ่ะ
จอด ไหลทางผิดไหม
เขาจะจอดเยี่ยวเขาจะจอดเยี่ยวเขาจอดเยี่ยวแล้ว
ผิดแล้วพี่ยายเขาจอดไปบอกเขาไปดิ เฮ้ยเยี่ยวไม่ได้หลายทางมอเตอร์เวย์เขาสายจอดห้ามจอดอยู่แล้วบอกให้เขาไปที่
จอดเยี่ยวโอเคพี่ที่ไปเลยกันปะ
บอกเขาไปเลยพี่ไม่ต้องให้เขาจอด
โอเคพี่
บอกเขาไปเลยพี่
ไปพี่จอดพี่ก็จอดนานแล้ว
ไม่ใช่บอกเขาบอก เออบอกเขาไปเลย
ไม่จอดไม่ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมจะดูตรง
ไปเลยบอกเขาไปเลยพี่
จับผมจะจับ
จับเพื่ออะไรอ่ะ มันก็ไม่เกินอ่ะ
จอดที่พูดเนี่ยจอดแบบว่าห้ามจอดเนี่ยจอดแบบห้ามจอดเนี่ย
โอ้พี่โอ้เฮ้ย
พี่อย่าเถียงผมดีกว่าพี่
โอเคโอเคโอเค นะ
ให้พี่ไปเลยนะผมให้พี่ไปนะ
เออเดี๋ยวเราพี่มาเข้าอีกนะ
ท่อก็ได้นะท่อ
เอามาโอเคมา
พี่เว้ยท่อ
เอาจะเอาเลย
ดูท่อ
อ่ะโอเค จะเอาดูก็ต้องท่อไหม
ไป
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยพี่ ไปเลย
เลยไอ้อริยะรู้จักกันดีแล้วเท่าแก่นู่นเขาพวกกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวผม
ดูท่อดูท่อ
พี่ครับผมแบบพยายามจะเนี่ยแซงเขามีไหม
ดูท่อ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 นี่
ผมนี่พยายามจะค
คุรับ
ยกับพี่นะ
ครับพี่ครับพี่เราไม่ใช่ศัตรูกันพี่
โอเค
นั่น หลุดแล้ว
อ้าวมันไม่เกี่ยวผมเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเก็บเบรกก่อนพี่
ระวังนะพี่นะ
เก็บเบรกก่อน เดี๋ยวเก็บเบรกก่อน
ไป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 
เดี๋ยวพี่จะเก็บเบรก
ไปไปไป
รถยางแตกได้อย่างเงี้ย โอ้ยางแตกได้
ท่อเดี๋ยวพี่นะท่อนะ เปิดข้างในพี่ข้างในท่อพี่
ท่อพี่ไป